ในสมัยหนึ่งสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระองค์ได้ทรงสอนเหล่าพุทธบริษัทสี่ ให้ฮู้แจ้งถึงหลัก การให้ทาน รักษาศีลกับภาวนา ก็มีคนจำนวนมากมาย เขาฮู้ถึงธรรม แล้วก็นำคำสอนไปขยายต่อ เฮ็ดให้ศาสนาเจริญรุ่งเรือง การที่เพิ่นสอนเรื่องทานศีลภาวนา ก็เฮ็ดให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความสุข คนตกทุกข์ได้ยากก็บ่เดือดร้อน สัตว์เดรัจฉานนี่ก็บ่ลำบาก เพราะว่ามีแต่คนให้ทาน มีมื้อหนึ่ง มีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากมาย มาบิณฑบาต ชาวบ้านชาวเมืองก็พากันนำอาหาร หรือว่าเป็นของกินของใช้มาทำบุญ ให้แก่เหล่าภิกษุเหล่านั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายบิณฑบาตแล้ว เหล่าพุทธบริษัทสี่ทั้งหลายนี่ ก็ไปซอยเหลือภิกษุสงฆ์ ไปถือเอาของ หรือเอาของที่ญาติโยมมาทำบุญ แล้วก็ถือไปส่งยังอารามภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ในระหว่างทางมีกาฝูงหนึ่ง ก็ด้วยว่าสันดานกา มันก็เป็นสัตว์ที่ดื้อที่มึน มันบินโฉบมากินอาหารของพระภิกษุเหล่านั้น จนว่าเกือบเบิด เมื่อกาเหล่านั้นทั้งหลายตายไป ก็ได้ตกสู่มหานรกเป็นแสนกัปพุ้นโยม เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็มาเกิดเป็นเปรต ในขณะนั้น พระโมคคัลลานะ เพิ่นย่างลงมาจากเขาคิชฌกูฏ เพิ่นไปเห็นเปรตตัวหนึ่ง เป็นที่น่าเวทนา คนธรรมดานี่บ่เห็นเด้ ที่เห็นตั้งแต่คนที่มีฌานระดับ 6 ขึ้นไป เปรตตัวนี้มีลิ้นยาว 5 โยชน์ หัวนี่มีความสูง 9 โยชน์ แต่ว่าโตเปรตตัวนี้ความยาว 25 โยชน์ พระโมคคัลลานะก็เลยถามเด้ แม่นเจ้าเฮ็ดกรรมหยัง เจ้าคือได้มาเกิดเป็นเปรตแบบนี้ เปรตตัวนั้นก็เลยตอบว่า ข้าพเจ้านี่ ไปลักกินของสงฆ์ ก็เลยเฮ็ดให้ข้าพเจ้ามาเกิดเป็นเปรต เรื่องนี้สอนให้เฮาฮู้จักว่า ตรงตัวเลยโยม ของวัดของวา เฮาอย่าสิไปยักยอก ผลกรรมของมันนี่หนักหนาสาหัสกว่าเฮ็ดกรรมอย่างอื่น 100 เท่า 1,000 เท่า เจริญพร